บททดสอบใหญ่ของผู้เกิดมาเพื่อสร้างบารมีทั้งสิบทัศ หนึ่ง ต้องผ่านความทุกข์ตั้งแต่ยังเยาว์วัยเพื่อเรียนรู้การอดทน สอง ต้องรู้จักการสูญเสียคนรักหรือสิ่งที่ผูกพันเพื่อเข้าใจความไม่เที่ยง สาม มักถูกคนไม่เข้าใจ ถูกกล่าวหา หรือถูกหักหลัง เพื่อเรียนรู้การให้อภัย สี่ ชีวิตมักอยู่ในความยากลำบาก แต่ไม่อดตายเพราะบุญเก่าคอยประคอง ห้า มักต้องช่วยเหลือผู้อื่น แม้ตนเองก็ลำบากนี่คือการสร้างทานบารมี หก หัวใจมักถูกทดสอบด้วยความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อฝึกเมตตาและปล่อยวาง เจ็ด มักมีญาณรู้หรือสัมผัสบางอย่างเหนือเหตุผลเพราะบารมีปัญญาเริ่มตื่น แปด มักถูกดึงเข้าสู่ทางธรรม แม้จะพยายามหนีเพราะจิตเก่าจำได้ เก้า ต้องผ่านช่วงที่เหมือนถูกลืม ถูกทอดทิ้งเพื่อฝึกความอดทนและความเข้มแข็งภายใน สิบ มักมีครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้ทาง เมื่อถึงเวลาที่จิตพร้อมอาจารย์จะปรากฏ สิบเอ็ด สิ่งที่อยากได้จะได้ช้า แต่สิ่งที่ควรได้จะได้แน่ เพราะผลบุญถูกจัดสรรอย่างเที่ยงธรรม สิบสอง มีศัตรูเกิดที่จากกรรมเก่ามาเพื่อให้เราชนะด้วยความดี สิบสาม ต้องเรียนรู้การอยู่คนเดียว โดยไม่เหงาเพราะผู้สร้างบารมีต้องมีใจที่มั่นคง สิบสี่ ยิ่งให้มากเท่าไหร่ ชีวิตยิ่งเบาเท่านั้น สิบห้า ต้องเรียนรู้ความหมายของคำว่าศีลด้วยชีวิตจริง ไม่ใช่แค่คำสอน สิบหก ต้องผ่านช่วงที่ศรัทธาสั่นคลอน เพื่อรู้ว่าอะไรคือศรัทธาที่แท้จริง สิบเจ็ด สุดท้ายจะพบว่าทุกสิ่งที่สูญเสียไม่ได้หายไปไหน แต่กลับมาในรูปของปัญญาและความสว่างในใจ การสร้างบารมีทั้งสิบทัศไม่มีทางเลือก มีแต่ทางแลก เพราะยิ่งบารมีมาก กรรมก็ยิ่งละเอียด ไม่มีสิ่งใดบังเอิญ ไม่มีใครเข้ามาโดยไม่มีเหตุผล ทุกคนทุกเรื่องราวล้วนมาเพื่อต่อยอดบารมีที่เคยตั้งจิตอธิษฐานไว้ในอดีตชาติ บทความโดยพลอยไพลิน